สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ครับพี่น้อง พา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาที่วัดปู่578ครับ ครับปู่ครับไล่ไปบอกบ่าวเฒ่ามาด่วนนะครับพี่น้องครับ ปู่ว่าเลขขันน้ำมนต์มาแล้วครับพี่น้อง ครับเอาบอหลายนะครับเนาะเข้าไปรับชมนำกันครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ครับพี่น้องครับเข้าไปกราบนมัสการปู่ไปรับชมรับฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ
มาเมื่อเช้าเนี่ยขันน้ำมนต์กันเลย
มาเมื่อเช้ามาครับปู่ ครับ นี่ครับผมปู่ว่าขันน้ำมนต์มาเมื่อเช้านี่ครับผมปู่ไล่ไปบอกก็เลยฟาวมากครับท่านผู้ชมพี่น้อง เห็นชัดคือเก่าบ่ครับปู่
นะ
เห็นชัดคือเก่าเล่นบ่ครับ
เว้ย งามเหมือน
งามโอ้ครับท่านผู้ชม
แต่ละเฮ็ดไว้เมื่อเช้า คาดออกจากขันน้ำมนต์ให้นะ
ครับ อืม
เอาส่วนใส่หลักร้อย
ครับ
อันนี้เลขที่ปู่เฮ็ดไว้ก่อนนี่
อ่า
มันตรงกันเห็นบ่
ครับปู่
ในขันน้ำมนต์
ครับ อืม นี่ครับท่านผู้ชมชุดในขันน้ำมนต์นะครับพี่น้องเอา นี่ครับเดี๋ยวมันจังบ่ไล่ตา เบิ่งชัดๆครับพี่น้อง โอ้58คือเห็นชัดแต่ปู
แปดนี่ชัดงามครับ
8ชัดแต่ปู 5มีหามี8อันนี้4บ่ปู4067บ่ปู
จำได้บ่ว่านี่
ครับ
งวดนั้นลักษณะเลขแบบนี้เลข4คือเลข2งวดนั้นออก32
ครับ
มันมี3บ่งวดนั้น
ครับปู
ลักษณะแบบนี้นะเลข4กับเลข2อยู่นำกันบัดนี้ก็เลยว่าเลขนั้นมันดับ4บนล่าง
ครับ ครับ
ดับ4ล่างดับ4บนเหลือ2เด้ออย่าเอา4
ครับ
เหลือ5เหลือ8เหลือ4 5 8 2 0 9มีเท่านั้น
58209ติปูโอ้เป็นเก้าติปูบ่มันเป็น6บ่ปู
98209 5มีเท่านี้นะในขันน้ำมนต์น่ะ
ครับ ก็จะเป็นมาครบบนล่าง เหลือ 0 0 9 2 5 0 9 8 2 5ติปูที่ตัดแตว่าซีนี่
มาครบบนล่างได้ยังไง มันมี4
บ่มีซี โอ้
กระบัวไข่เบื้องเราได้ร่วมกันนะ
ครับปู
106กับ70อัดท้ายมันก็ร่วมกันหมด
ครับปู
ได้14ดับ4มานี่ว่าได้13กับดับ3 3ไปคูณ1หลักหมื่น3
ครับ
1 3กับดับบน บวกกันกันที่3 3ดับบนดับล่างงวดก่อน
ครับ
มานี่3 1 3ไปคูณละหมื่นกับ3บ่มีเห็นบ่อย่างนี้
ครับปู
บ่มี3ในขันน้ำมนต์
ครับ ชุดขันน้ำมนต์
เลขดับปูทั้งก่อน358ไม่มีทั้งบนทั้งล่าง
ครับปู
ค่ะปู
มานี่กัน ดับสี่ทั้งบนทั้งล่างดับสี่ดับหนึ่งดับเจ็ด
ครับ
นวลนี่
ดับ4ดับ1ดับ7เอาปู
ดับสี่ดับหนึ่งดับเจ็ด
อันนี้บ่เป็น6แล้วก็7บ่ปูตาปูว่าเป็น9
อันนี้บนเป็นหกเด้อเก้าระวังเก้านะเก้า
9
ค่ะ
ครับ
มันเรียกมาให้ห้ามันเรียกมันบ่ได้ปินหัวบ่นี่
ครับ
58209
ครับปูโอ
ค่ะ
5 8
้ ครับ
58209
ครับปู
ออกอยู่นี่
ครับผม
บ่บนกระล่างอยู่นี่ละสี่ห้าตัวนี่
ครับปูโอ้
ตัดปูขาดออกมาจากขันน้ำมนต์มันมีเท่านั้น
ครับเอาละปูจับคู่ให้เลยบ่ครับ
จับคู่ให้ละได้นะ
จับคู่ให้แล้ว เอานี่ครับท่านผู้ชมจับคู่ให้แล้ว
จับให้แล้ว
<coughs> อันนี้เลขบัญชีปูนะครับเนาะแคปเอาซี่แฟนคลับทั้งช่องครับ096บปู095
มา
098ครับ925250โอ้อันนี้บนล่างหรือบ่ปู บนล่าง
มันตรงกันได้บ่านี่
ครับ
ตรงกับหยังมานี่
ลกแมว
ลกแมว50ครับปู
ค่ะ
งวดก่อนน่ะ750 มันก็จะออก70มานี่7บ่มีทั้งบนทั้งล่างเหลือเท่านี้ในขันน้ำมนต์กับเวอร์อยู่พุ่น
ครับ ครับ ครับปู
นั่นล่ะ
โอ
อืม้
เอาละชุดที่ปูให้ชุดบน96 98แม่นบ่ปู
96 95 98 92 52 50
ชุดบน อันนี้ชุดล่าง9 มาหลักสิบบน
มานี่ กับลักษิบนโค้งสุดท้ายก็คืองวดนั้นก็อัดหนึ่งให้บัดนี้อัดศูนย์ให้ลอกลอยนะ
ครับ ศูนย์หลักร้อยมาปู
อัดศูนย์ให้
ครับผม
อยู่ในนี่เห็นบ่นี่
ครับ
เขาอาจจะเข้าสองตัวคือสามตัวก็บ่แน่นะงวดนี้
โอ้ เอาปู58ประมาณน้ำกันบ่
บ่มีนี่เด้ ก็เอาให้ เบิ้งนั่นเด้
ดับบ่ปู โอ้85 58ดับ80ไม่ได้จับบ่ปู80
แปดศูนย์มาดับ งวดก้อนออก
80 มาได้
งวดก้อนออก06กระดับชุดนี้ตรงก้อนหนึ่งดับชุดนี้
ครับ
มาเองออก06กระดับชุดเก่า
ชุดเก่านะปูเนาะเพราะตัวเก่าครับผม
นะชุดเก่า นี่ล่ะ
58ไม่มาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าปูเน้นที่เอาปู
งวดก้อนมันเฮี้ยงกัน4กับ0มันสิมานํกันมันบ่มาเห็นบ่
บ่มาบ่ปู
มันออกศูนย์ลูกไปใส่เจ็ดตัวเห็นบ่
ครับ
อันนี้คือกันนี่
เอาปูละ09ปูไม่ได้จับให้ได้09เนี่ย ปูให้ศูนย์ไปอยู่หลักร้อย ปูจับ
มากมานี่ปูมาก
ครับ
ปูมากตัวไหนที่บอก เขียนให้ FC เบิ่งปูมากตัวไหน
ปูเขียนใส่กระดาษปูกระดาษเอาแผ่นไม้ก็ได้ปูอ๋อ เอาแผ่นนั่นเลยปู ครับ
มักตัวนี้
ครับ
อืม
มักตัวนี้
ครับ
95 98
ครับ
บานี่92นี่ก็มัก
ครับ
เลขทะเบียนรถปู่ดำเพิ่นก็ มาเข้าฝันกับฝันเกี่ยวรถสองคืนสามคืนเมื่อคืนว่านนี่ก็ฝันว่าหลานมันลักเอารถ
ครับ
ออกไปแล้ว มึงก็บอกรถมาให้กูบักอันนี้โอ้ยฝนตกแห้ง
ครับ
อันรู้จานฝนตกแห้งรถกูอยู่ไสล่ะบาดนี้ รถข้าขี้ตมอยู่บนทั้งผู้นะท่าน
ครับปู
อืม
โอ้ยแบบว่ากูถ้าแม่คนที่ลักเอารถกูได้ตลอด
ครับ
ก็เลยเกณฑ์คนไป ซุก รถออกจากขี้ตมโพขี้ตมมันเป็นขี้ตมผู้บัดแดงๆนะรถมันค่าขี้ตมบาดนี้ในฝันน่ะ
ครับ อืม ครับ
ตกใจว่ามันรวมยางกันว่ามันเป็นรถเหี้ย
ครับปู
ฝันตัวเดียวนี่แหละทะเบียนรถ มานี่อีกตัวนึงมานี่96นี่บ่เอาบ่มัก มักหยังมานี่มักน้องแมว
50มาปู โอ
นี่ล่ะ
้
ค่ะ
นี่เลขที่ปูมักได้นี่
ครับ
โอ้มักซี่คู่นี่บ่ค่ะ
ฮะ
ครับ
มักซี่คู่นี่บ่ค่ะ
สี่
มักซีคูเนี่ยบ่ปู
มักเท่านี้
ปูก็บ่ค่อย
มัก
มักสี่คู่
ได้ยินนะคะ
เท่านี้ ปูมักเท่านี้
มักเท่านี้แต่
ค่ะ
ครับผม
ว่า เลขตารางน่ะมันสิมีอยู่ เลขตารางนั่น มันสิมี52เนี่ย
ครับ
ค่ะ
บนเป็น92ก็ได้เป็นตารางเป็น92ก็ได้เด้
อ่า ครับปู
นี่ล่ะ มันจะมีเลขอยู่แค่นี้นึง
ครับ
96เนี่ยมันบ่เด่น96บ่เด่น
ครับ
มันเด่นตัวนี้กับเด่นตัวนี้
โอ้ ครับ
เด่นบน นี่ล่ะที่ประกบให้นี่เล่นตามที่ปูคาดออกมาแล้วนี่เล่น
ครับผมตัด
มากมากกันต่างเด่น 95กับ98
เน้นเน้นคือ 95 98ครับ 92 52 50นี่ครับผม
นี่ล่ะซุ่มเลขซุ่มนี่มันเด่นเบิดสุดตัวเด้อ
ครับ ครับปู
บ่ได้ว่ามันบ่เด่นมันเด่นเบิดสุดตัวเลยเด่นบ่เด่นแต่96เด้อ
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะเลขเด่นปู
อืม
เรียน
ตรงเนาะปูเนาะ เน้นตรงๆ
ศูนย์หลักร้อยอาจจะขอ3ตัวก็ได้งวดนี้
ครับ ศูนย์หลักร้อย ปู
098
จะบ่มาศูนย์เก่านี่บ่
098 095คันออก50ก็ถือลงแมว
ครับ เอาปู จะบ่เป็น60จะบ่เป็น6บ่นี่ปูนี่
บ่เป็น60บ่เป็น
<laughs> เพราะว่าปูเด่น6อยู่ดีครับ
แต่ว่า
เด่นเก้าเนาะปูบน
ก็จะประมาท <laughs> อาจจะออกกับมอเตอร์ไซค์คันเก่าก็ได้
อ่า อ่า ครับปู
ค่ะ
906มอเตอร์ไซค์
ครับผม
อืม
อืม
หกนี่ แต่เก่าเฮ็ดตามสูตรมันขาดบนมันดับบน
ครับ
มันก็เลือกเด่นมันตัวนี้แต่ว่า
อ่า ปูชุดที่ปูไอ้มักเอาไหมเอามาเบิ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ยชุดที่ปูเขียนว่าปูมักนะเมื่อกี้เนี่ย บอสนะครับแผ่นนั้นครับ
อะไรนี่บ่นี่บ่นี่บ่นี่ละ
อ่านั่นแหละปู นี่ครับ ชุดที่ปูฟันนะครับเนาะชุดที่ปูบอกว่ามักคักครับพี่น้อง 95 92 98 50 หลักร้อยใส่ข้างหน้า ก็คืออยู่ในชุดนี้นะครับ ล่าง 5292 ก็ชุดเดียวกัน แต่ว่าปูย้ำชุดที่ปูเน้นนะครับเนาะ ครับ ชุดที่ปูเน้น นี่ครับ 95 98 92 อยู่ในนี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับ นี่หรือจะชอบในขันน้ำมนต์จับเอาเนาะปูเนาะ ปู
นะ
ถ้าเพิ่นจับเอาในขันน้ำมนต์ก็จับเอาเนาะปู
จับอันกาแล้วแต่เอฟซีจับ
ปู อันนี้เป็นสองที่บ่แม่นสี่
บ่มี สิบ่มีสี่
บ่มีสี่
บ่มี บ่มี บ่มี
โอ้ ครับ
ก็เอาตามนี่ล่ะ นี่ นี่ นี่
ครับ
นี่คือให้เบิ่งของแท้
ครับ
งวดก่อนนี่เห็นบ่นี่ มันมีอยู่ในนี่ มันก็ออก เห็นบ่นี่
ครับ
ไปทั้งบนทั้งล่างนี่ เห็นบ่นี่
ครับ ปู
046 ต้องมาติดบนติดล่าง ออก 70 กับ 06 วันนี้วันพุธมานี่
ครับ
428 ต้องมาบนมาล่างให้เห็น สี่บ่มี ครับ เหลือสองกับแปด
เหลือสองกับแปด ครับผม
เลขประจำวันนี่พลาดยาก
ครับ เอาสี่คือบ่มีปู อ๋อ สี่ติดดับ
บ่มีสี่ บ่มีสี่ บ่มีสี่ปูดับแล้ว
ครับ เหลือสองกับแปด
เนี่ยดับแล้ว สี่ดับบน สี่ดับล่าง
ครับผม
เอา เหลือสองกับแปด
ครับ
ค่ะ
ครับปู เอาแคปหน้าจอเอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ขันน้ำมนต์นะครับเนาะ นี่ชุดมาครบ มาครบบนนะครับเนาะ 09825 นี่ครับ ขันน้ำมนต์แล้วก็ชุดนี้ชุดที่ปู
มาครบบนครบล่าง มันอยู่นี่ล่ะ ห้าตัวนี่
อันนี้ชุดที่ปูเน้นให้ครับพี่น้อง ชุดที่ปูเน้นนะปูเนาะ
ปูสิเว้าให้ฟัง
ครับ
หลักสิบบนเก้า
หลักสิบบนเก้า นี่ครับ 096 095 098
หลักสิบบนเก้านะ
เน้นที่ 95 98 ครับท่านผู้ชมครับ 95 98 นะครับเนาะ 92 52 50 นี่ครับ ชุดนี้บนล่าง
หลักหน่วยล่าง ศูนย์กับสอง
หลักหน่วยล่างศูนย์กับสอง เอาท่านผู้ชมครับ ตามนี้นะครับเนาะ
มันก็อยู่นี่คือเขา
ครับปู เอากราบขอบคุณขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ
เอฟซี 81
ครับผม เงินไหลนองทองนะครับทุกท่านเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ